เลขบนตั้งหลักครับ เลขตั้งหลัก เลขตั้งหลัก
เลขนี่เป็นเลขคำนวณจักสูตรนี่ สูตรเดียวนี่โลดบ่
ครับ มันสิมีสองสูตร สูตรบนกับสูตรล่างครับ
โอ้ มีสูตรบนกับสูตรล่าง งวดก่อนนี่เข้าตัวใด งวดก่อนนี่เข้าอยู่บ่ฮะ
งวดก่อนนี่เลขล่าง 2 กับ 3 เน้นไปที่ 3 แล้วก็ 31 38 ครับ
โอ้ เป๊ะๆ เลยตัวนี้
ครับ
โอ้ย ก็สิ
83 ผมว่ามันออก ผมว่ามันออกแล้ว ผมก็เลยบ่เอา ผมก็เลยเอา 38
บ่ได้หลายปานหยังบ่งวดบางหนึ่ง
มันก็ออกตัวเก่านี่แล้วครับ ล่างมันก็บ่ถืกแล้ว
เออ
ครับ ผมซื้อแต่ 38
เออ 83 บ่ได้ซื้อติ
ครับ 83 บ่ได้ซื้อ เพราะว่าเลขมันออกแล้ว คือว่ามันบ่ออก มันต้องถ้าออก ออก 38 มัน ตั้งแต่ตัวเดียวนี่ซื้อไปเบิดไป 1,700 38 ล่างอย่างเดียว
โอ้ เป็นไดอันสถิติเฮาน่ะ สถิติที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ โดนมาได้แล้ว แต่มันเข้ามานี่ สูตรเลขเฮา
ปีนี้ตลอดปีนะครับ
ปีนี้เข้ามาตลอดมาตั้งแต่ปีนี้มานี่
ครับ
โอ้ น่าสนใจ โดยส่วนมากที่เข้าบนหรือเข้าล่าง เข้าเลขบนเลขล่าง
มันสิเข้าเลขตั้งหลักนะครับ เลขบน มีงวดนี้แหละครับ บ่เข้านะ เลขตั้งหลักผม
โอ้ เลขตั้งหลักบ่เข้า แต่ว่าจับคู่เข้าอยู่เนาะ
ครับ แต่ว่ามันมาเข้าสูตรล่าง สูตรล่างก็เข้า แต่ว่าเลขวิ่งนี่ผม สูตรล่างนี่ผมฟันธงให้เลยว่ามันเข้าทุกงวดนะ เลขวิ่งเข้า
ครับผม
เข้าสองตัว เข้าตัวหนึ่ง ตั้งเพื่อนวันหนึ่งผมเลขล่างผมก็ให้ 3 กับ 2 ไป เลขล่าง มันก็มาออก 83 เมื่อ ครับ ผมฟันธงให้คือ 31 กับ 38 เนี่ย เลขล่าง เลขบนผมก็ให้ คือว่าเลขตั้งหลักมันไหน มันมีหยัง มี 6 มี 9 มี 2 มี 4 บ่
ครับผม
เลขตั้งหลัก แต่มันบ่เข้าครับ
งวดวังหนึ่งนั่นบ่
ครับ มีพลาดนี่นะ มีพลาดงวดนี้นะ งวดแรกพลาด
ครับผม มาตั้งแต่ปีใหม่มานี่ มาพลาดงวดแรกนี่แม่นบ่
ครับ ผมก็พลาดงวดวังหนึ่งนี่นะ ตรงนั้นเข้ามาตลอด
โอ้ เลขตั้งหลัก แล้วบัดนี้ งวดนี้เดี๋ยวบัดนี้
งวดนี้เลขตั้งหลักมันจะมา 442 ครับ เขียนใส่ข้างบนไว้
442
แล้วก็ 2223 เลขตั้งหลักครับ นี่นะมันสี่
เลขตั้งหลักมันมีหกตัวเนาะ
ครับ มีหกตัว
มี 442 แล้วก็ 223 แม่นบ่
ครับ
แล้วบัดนี้เฮามาเฮ็ดจังไดบัด
อันนี้มันจับคู่ครับ ผมสิจับคู่ให้ จับกับ 423 ครับ
อันนี้เป็นบนหรือล่างนี่นะ
บนครับ บน เอา 3 ไป เอา 324 ก็ได้ครับ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว 423 แล้วก็ 324
บ่ ถ้าไปแล้วก็สิเป็น 421
421 หนึ่งมาแต่ไสบัด
มันอยู่ในสูตรนี่แหละครับอยู่ในสูตร
โอ้
421 ครับ แล้วนี่เลขล่างครับ เลขสองตัวก็ตัดเล่นอยู่หั่นแหละครับ จับนี่แหละเลขมันจับเอาอยู่ในเลขตั้งหลักที่ว่าหกตัวนี่นะครับ
ครับผม
ครับ นี่ผมจับไปที่ว่าเลขผมอะ เลขเด่นล่าง
เอา 8 เดี๋ยวเด้อ บัดนี้เดี๋ยวผมทวนก่อน ทวนในส่วนบนก่อน เลข
ครับ
เลขตั้งหลักนี่มีอยู่หกตัวด้วยกันเนาะ
ครับ
แถวแรกนี่เป็น 442
ครับ
แถวที่สองเป็น 223
แม่นครับ
ลักษณะจับนี่เฮาจับจังไดก็ได้บ่ จับวนไปแล้วแต่มักเลยบ่ หรือจังได
ครับ ครับ แล้วแต่มักครับ เลขไปตามสถิติที่ออกมา ผมสิจับเอาที่นี่เป็นเลขบน มันสิออกสามตัวบนอยู่นี่เลยครับ
โอ้ ออกสามตัวบนอยู่ในเลขหกตัวนี้
ครับ
ห้อยน่าสนใจ ตอนงวดนี้แฮงเลขเบิ้ลหลาย แฮงสิได้ต้นทุนแฮงสิน้อยตัวนี้
แม่นครับ มีงวดนี้นะ เลขมันนั่นนั่นนะ
เลขมันเบิ้ลกันนะ
ครับ ทุกเทื่อมันสิบ่เป็นจังซี่ ทุกเทื่อมันสิเป็นเลขหกตัวโลด มีชุดนี้นะเลขมันเป็นน้อยตัว ครับ เลขตั้งหลักนี่ที่ผมเฮ็ดมานี่มันสิเข้าสามตัวบนที่นี่เลยครับ
โอ้ แล้วบัดนี้เลขจับคู่นี่เว้าให้ใหม่แน่ จะลองจับคู่เบิ่งให้แน่บัดนี้ จับคู่ใหม่แน่
จับนี่ผมก็ว่ามันสิเป็น 421 แล้วก็ 342 นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ โอ้ ผมจะจับไว้จังซี่
421 กับ 342 สองตัวเด้ มีสองตัวมีแนวทางบ่บัด
สองตัวผมก็จับเอาตัดอยู่หั่นนะครับ ตัดจากสามตัวนี่นะ
โอ้
สองตัว สองตัวบนนะ
ให้เอฟซีเฮาจับใส่กันเอาโลดเนาะ
ครับ ว่าเพิ่นคันบ่มักตัวที่ผมจับให้ก็จับเอาก็ได้ครับ ลักษณะนี้นะ
ว่าเพิ่นจับมันก็จับบ่ได้หลายตัว ของเลขมันเบิ้ลแล้วเนาะ ทั้งสองแถวเนาะ
ครับ
แม่นบ่
แม่น นี่งวดนี้สิซื้อง่ายอยู่ครับงวด
โอ้ย ซื้อง่ายนะ เลขบ่หลายตัวพร้อมนะ
ครับ
แล้วบัดนี้เลขล่างนี่บัดนี้
เลขล่างนี่มันสิ 8 กับ 9 ครับ
เลขล่างนี่ 8 กับ 9 เดี๋ยวเด้อ
ครับ
ชุดล่างนี่ตั้งหลัก 8 กับ 9 เนาะ
ครับ เด่น 8 ครับ
เด่น 8
ครับ
เด่น
แต่ว่าเลขผมสิจับไว้ เลขล่างผมสิจับไว้หกตัว
ครับ
แต่ว่าผมบ่ต้องตัดให้
ครับ
มันสิมี 84 82 81 ครับ
84 82
ครับ
เด่น
แต่ว่าเลขผมสิจับไว้ เลขล่างผมสิจับไว้หกตัว
ครับ
แต่ว่าผมบ่ทันตัดให้
ครับ
มันสิมี 84 82 81 ครับ
84 82 81
ครับ แล้วก็ 94 92 91 ครับ
94 92 91
ครับ แต่ว่าผมบ่ทันนั่นให้ แต่ว่าผมก็สิ
ยังบ่ตัวเน้นเนาะ ยังบ่เน้นเนาะ
ครับ ถ้ามันเน้นก็ แต่ว่าผมบ่ทันมั่นใจ ถ้ามันเน้นก็สิเน้น 84 94 ครับ ถ้ามันเน้น แต่ว่าอันบ่ทันได้ตัดสินใจหรอกว่าสิให้เน้นให้
ครับผม แล้วหลังจากที่ปล่อยเลขตั้งหลักมาเรียบร้อย เบ็ดเสร็จเรียบร้อย แล้วบัดนี้มื้อใดบัดนี้เฮาก็สิได้ข้อสรุปในด้านตัวเลขตัวเน้นบัด หมายถึงว่าที่ชัดเจนนะ มื้อใดที่ให้โทรสัมภาษณ์อีกบัดนี้ครับผม
ว่ามันสิเป็น
ฮัลโหล
มันประมาณวันที่ 5 หรือที่ 6 นี่แหละครับ เดี๋ยวผมสิตัดสินใจฟันธงให้เลยครับ ว่าตัวใดเป็นตัวเด่น
โอ้ ครับผม
ครับ
บ่แน่ดอก วันที่ 5 ที่ 6 สิไปเยี่ยมยามถามข่าวฮอดบ้านอยู่ดอกขนาด
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแต่นี่ โอ้ย ฝนตกสองมื้อนะ
แต่วันนั้นอยู่นี่ก็ตก ผมเซาแล้วครับ พอดีก็มาจังหันปู่อยู่นี่แหละ
โอ้ อยู่วัดบ่เดี๋ยวนี้
ครับ อยู่วัด
โอ้
วัดกับแม่ออก ซุมแม่ออกค่ำ พ่อออกค่ำอยู่นี่นะ
เนี่ย
เป็นตัวท่านขึ้นมาอยู่
ไปจังหันวะติ
ครับ ไปจังหันอยู่วัดที่ละตอนนี้ ว่าท่านได้ขึ้น ว่าท่านได้ขึ้นไปบ้าน ว่าท่านลงเมือบ้านอยู่
ครับผม
อยู่ที่วัดอยู่ครับ
โอ้
มื้อนี้
โดยส่วนมากมันสิเข้าบนหรือเข้าล่างเลขเจ้าหั่นนี่
เลขมันสิเข้า เลขวิ่งนี่ผมรับประกันว่ามันเข้ามาตลอด เลขวิ่งของผมนะ บ่มาสองตัว บ่มาสองตัวก็มาตัวหนึ่งนี่
โอ้ บนเป็นบน ล่างเป็นล่างบ่ หรือจังได
ครับ บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง
บ่แม่นว่าเอาบนมาซื้อล่าง เอาล่างไปซื้อบนจังซี่ บ่แม่นแม่นบ่
บ่ครับ เพราะว่าเลขมันสูตรล่างก็สูตรล่าง สูตรบนก็สูตรบนครับ
โอ้
คันซื้อบนก็ซื้อแค่บน ซื้อล่างผมก็ซื้อแค่ล่าง
ครับ
อันนั้นเลขมันสิ เลขผมสูตรล่างมันก็สิออกล่างเลย ไปล่างเลย
ครับ
แต่สูตรบนมันก็สิอยู่บนเลยครับ
ชัดเจนเลย บ่มีแล่นไปหากัน
ครับ
แต่ว่าเพิ่นวิ่งนี่มัน เนี่ย วิ่งนี่มันมักสิเข้าบนหรือล่างวิ่ง
เลขวิ่งนี่ คันว่าเลขล่างก็คือเข้าล่างนะครับ
บ่ เอาแล้วบัดนี้ ในส่วนไอ้เลขบนเนี่ย เจ้ายังบ่ได้ให้เลขวิ่งผมเด้นี่
เลขนี่จะเป็นเด่นผมก็สิเด่นที่ 4 นะครับ
โอ้ เด่นที่ 4 เนาะ
ครับ เด่นที่ 4 ตัวเดียวเลยครับ
โอ้ เด่นที่ 4 วิ่งเด่น วิ่งบนเด่นที่ 4 ตัวเดียว
ครับ
เดี๋ยวเด้อ ให้เขียนจักบาทก่อนบาดที่นี่ เขียนจักบาท บัดนี้ผมสิสรุปทีมไทยไว้เด้อ บัดนี้เด้อ ผมสิอ่านสู่ฟังว่ามันถูกต้องบ่ ผมสิตั้งชื่อว่าเซียนนาดอกไม้เนาะ เซียนอำเภอเพ็ญเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม ตัวเลข งวดวันที่ 16 กันยายน 2565 เลขตั้งหลัก แถวแรกได้แก่ 442 แถวที่สองได้แก่ 223 เลขวิ่งบนเน้นไปที่ 4
ครับ แม่นครับ
เนาะ มาจับคู่บนบาดนี้ เลขหกตัวมาจับคู่ให้กะอยู่ที่ 421 กับ 342
ครับ
บาดนี้มาชุดล่าง บาดนี้ชุดล่าง ชุดล่างนี่เฮากะให้มา 8 กับ 9
ครับ
ซึ่งกะมาจับคู่กันแล้วได้อยู่หกคู่ด้วยกัน มีอยู่ 84 82 81
ครับ แม่นครับ
อันนี้คือชุด 8 เนาะ ชุด 9 วันนี้มี 94 92 91 ถูกต้องปะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
โอเค โอเคครับผม เดี๋ยวจังใดกะวันที่เท่าไหร่ก็ฮึ เราว่า วันที่ 5 วันที่ 5 วันที่ 6 เดี๋ยวผมสิไปหาอยู่พุ้นล่ะ แต่ฝนก็สิบ่ตกดอก ที่ฮอดวันที่ 5 ที่ 6 ก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
สิไปรบกวนฮอดหม่องฮอดบ่อนพุ้นล่ะเนาะ สะดวกให้สัมภาษณ์อยู่เนาะ
ครับ
ครับผม จังใดก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อบัดนี้ มีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ มีหยังเพิ่มเติมให้เอฟซีเฮาบ่
ยังอยู่ครับ บ่แล้วครับ
โอ้
นั่นแหละ เอฟซีก็เบิ่งนี่ล่ะ เลขแต่เทื่อนั่น เลขล่างน่ะก็ฟันไปที่ 8 เน้นที่ 8 เลย เลขวิ่ง
ครับผม
นั่นน่ะ
ให้ว่า 8 ให้ว่าเลขวิ่งยังบ่ทันพลาดตั้งแต่ต้นปีมา
ครับ ปีนี้บ่ทันพลาดจักงวด
ครับผม
มีพลาดเลยเลขบน มีพลาดเลขบนงวด